ความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะมาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้านะครับเป็นการเรียนทฤษฎี นะครับ การดู การมอง เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งกับการ เชื่อม การฝึกปฏิบัติงาน แล้วก็เป็นการเรียนรู้หลายๆเรื่องนะครับดังนั้นวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหน้ากากเชื่อม ไฟฟ้า นะครับ ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า หน้ากากเชื่อมไฟฟ้าเนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่ง กับสิ่งที่เรา นำเอาไปใช้ ของการเรียนรู้ นะครับ มาเลยดูแบบใหญ่ๆนะครับก็คือหน้ากากเชื่อมแบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆนะครับก็คือแบบมือจับอันนี้นะครับที่เราฝึกปฏิบัติกัน กับแบบมือจับ นะครับอันนี้ก็ ดึงออกมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ นะมีสองแบบ2กระจกนะครับก็คือกระจกใสกับกระจกทึบอันนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นกระจกใส ราคาค่อนข้างถูกกระจกทึบ ค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อย นะครับเพราะว่าเขาใส่สารเคมีไปตรงนี้ นะครับเราก็เอาสารเคมีนี้มาใช้ประโยชน์นะมาดูนะแสงได้นะครับเบอร์หรือสารเคมีที่ใส่ไปในนี้นะครับก็คือเบอร์สารเคมีขนาดเบอร์9กับเบอร์10นะเป็นสารเคมีเพื่อที่จะกรองแสงให้เราเห็นกันอาร์คของงานเชื่อมไฟฟ้าถ้าเป็นการเชื่อมอย่างอื่นนะเชื่อมอาร์กอน นะก็ต้องใช้ เบอร์ที่มันเห็นชัดเจนหน่อย นะครับอาจจะเป็นเบอร์ที่ดูแล้วมันเห็นใสๆเบอร์11 12 13อะไรก็อยู่ที่ตาราง นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ใสทึบเราก็เอาใสเข้าก่อนนะครับแล้วก็ทึบ นะเบอร์ทึบนะเบอร์9หรือเบอร์10ของเรานี่คือเบอร์10นะครับ แล้วก็ใส่แน่นนะครับอันนี้ก็คือเวลามองนะครับก็คือเราเห็น แนวเชื่อม ได้อย่างชัดเจน นะครับแล้วก็ เวลาเม็ดโลหะหรือแสงมากระทบ นะมันก็ การสูญเสียก็คือ มันจะสูญเสียหรือเสื่อมสภาพก็คือกระจกใสก่อน เข้าใจไหมครับอันนี้แบบมือถือนะครับนะนี้ถ้าใคร มองไม่เห็นนะเกิดจาก กระจกใสเราก็สามารถเปลี่ยนได้ครูก็มีอุปกรณ์มาให้เปลี่ยนกับเรา นะครับอันนี้ก็เป็นกระจกนะกระจก ความหมาย นะ เราต้องรู้นะเราต้องรู้คุณสมบัติเราต้องรู้ว่า มันใช้แบบไหนยังไงบ้างโอเคนะครับแบบมือจับมือถือนะครับ ต่อมา แบบสวม อันนี้ ก็มี2แบบ นึกภาพออกนะครับ หน้ากากเชื่อมมี2ชนิดใหญ่ แบบมือถือ กับสวมหัว นะครับแบบสวมหัวนี้ก็มี2แบบ นะครับก็คือแบบสวมหัวแบบธรรมดา อันนี้คือแบบธรรมดา นะมีเปิดปิดแบบนี้นะครับแบบธรรมดาแล้วก็ อันนี้ก็คือกระจกใส ก็คล้ายๆที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือมีแผ่นกระจกใสแล้วก็กระจกทึบ แต่มันมี ข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันสวมในหัวก็คืออยู่กับหัวเราตลอด นะไม่ต้องมาหยิบมาจับมาอะไรก็คือง่าย กับการฝึกปฏิบัติงาน นะครับแบบสวมนะครับอันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือแบบสวมนะครับก็คือแบบออโต้ นะคือที่เรา ได้เรียนรู้กันเข้าใจกันแล้วก็สามารถที่จะไปบอกต่อแล้วก็อธิบาย บางคนถ้ามีโอกาสก็ มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือเอาไปใช้งาน นะแบบการเชื่อมที่มี มูลค่าการเชื่อมที่ใช้ความละเอียด ค่อนข้างสูงแบบเชื่อมอาร์กอน เชื่อมสเตนเลส นะครับเชื่อมที่ครูเชื่อม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวานครูก็เชื่อมสเตนเลสให้เพื่อนดู นะครับดังนั้น เราเรียนรู้เข้าใจ ถ้าเรารู้เข้าใจ ให้ดีที่สุดนะครับเอาไปนำไปใช้ก็คือว่าสุดยอดของการเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ มากเข้ามากเข้าให้เกิดทักษะ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญและชำนาญ นะครับอันนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวครูจะ มาสอนวิธีการปรับอะไรก็ว่ากัน นะนี่คือพัฒนา สูงสุดนะครับ ดังนั้นแบบสวมนี้ ถ้า ให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราทำงาน มากๆทำงานทั้งวันทำงานมากกว่า6 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะเราก็ต้องใส่ตัวกรองตัวนี้ไปด้วย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศ ควัน มันเป็นสิ่งอันตรายกับร่างกายของเรา เข้าใจไหมครับถ้าเราสูดควันมากๆนะ มากๆมากเข้าเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนบางคนทำเป็นอาชีพ นะครับต้องมีเครื่อง กรองอากาศ ไม่งั้นเป็นไรครับสูดไปสูดไปมากเข้ามากเข้าปอดครับ ปอดจางปอดหาย มะเร็งปอด เข้าไปในปอดในตับเลย เขาเทียบนะครับบอกก่อนนะครับเขาเทียบ ลวดเชื่อม1เส้น ลวดเชื่อม1เส้น เราเชื่อมไปลวดเชื่อม1เส้นนะครับ บริเวณที่เราเชื่อมทำงานฝึกปฏิบัติอะเขาบอกว่าลวดเชื่อม1เส้น เท่ากับการสูบบุหรี่2ซองนะครับ2ซองเลยนะครับ ดังนั้น มากกว่าเขาพิสูจน์ยังไงก็คือเขาไปเอ็กซเรย์หรือที่ปอด มัน มีตัวอากาศหรือปอดเนี่ย จาง พอๆกับการเชื่อม นะกับความเป็นพิษเนี่ยในปอดเขาเทียบกัน นะครับดังนั้นนะครับ เวลาเชื่อม เวลาปฏิบัติงาน เวลาเราเห็นคนเชื่อมเราเชื่อม นะเราก็ต้องมีการป้องกันมีตัวกรองมีหน้ากากอันตรายครับอันตรายจากการเชื่อมนะครับ1แสง2จากควัน เขาเรียกถ้าควันนะครับเขาเรียกว่าอันตรายจากฟูม นะฟูม มันเล็กกว่าอากาศ เข้าใจปะอากาศที่เราหายใจเข้าหายใจออก ครูพูดกับเราฟังนะครับ บางคนก็คือแบบ เอาหัว สมองไม่คิดคือหมายความว่าฟังแล้วก็ออกไปฟังถ้าในงานทางการแพทย์ เขาบอกว่า ถ้าสูดมากๆเข้า เป็นมะเร็งครับ เป็นมะเร็งปอด ปอดหาย หายก็คือหมายความว่ามันจะเจือจางแล้ว เป็นจุดดำๆหมองๆดังนั้นนะครับ งานช่างเชื่อม ต้องมีการ ระแวดระวังเป็นอย่างดี ยิ่งเป็นสายอาชีพต้องอย่างดี ครูเล่าในทฤษฎีในห้องแล้วใช่ปะ ช่างเชื่อมค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม4 เท่า3 เท่าใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับข้อดีของงานเชื่อมค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้ คูณ3ไปดิอันนี้คือ งานช่างเชื่อม ถ้าเรามีการป้องกันดีๆไอ้แบบนี้ครูว่ามีดีกับดี ค่าแรงดีความรู้เรามีทักษะเรามีวิธีป้องกันมีวิธีการ save ร่างกายเรา นะครับก็ให้เลือกนะครับให้เรารู้ ว่าเราจะเอาประโยชน์ถ้าเราเอาประโยชน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์อันนี้มีเท่ากับเท่า ถ้าเราเอาโทษมาแล้วเป็นตัวบั่นทอน มันมีลงกับลง นะครับดังนั้นเราเป็นนักศึกษาเราต้องเรียนรู้เข้าใจแล้วก็สามารถที่นำไปใช้ได้ โอเคนะครับโอเคนะครับ ดังนั้นปัญหาอีกอันหนึ่งของการใช้หน้ากากนะครับก็คือเรื่องแสง เห็นช่างเชื่อมครับ สายอาชีพเกี่ยวกับการเชื่อม นะครับก็คือแสง มากระทบกับการเชื่อม ถ้าเรามอง มีเครื่องป้องกันเป็นอย่างดี อันนี้คือสุดยอดคือเยี่ยม ยิ่งมีการเรียนรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งเยี่ยม นะครับ ดังนั้นในทางการแพทย์เขาก็วิจัยอีกว่าการรับรู้ของมนุษย์เราคนเรา ความรู้สึก การรับรู้ความรู้สึก หู ตา คอจมูกปาก เขาบอกไว้เลย นะร่างกายของเราเกี่ยวกับการรับรู้นะครับเขาดอกจันไว้เลยนะครับ 75% คือการมอง ออกข้อสอบนะครับบอกก่อนนะครับ เขาบอกว่า ถ้าใคร ตาบอดหรือมองไม่เห็น เหมือนตายทั้งเป็นเลยเราลองหลับตา มันมืดมืดหมดเลย เหมือนตายทั้งเป็นระหว่างตาบอดกับหูหนวก ถ้าให้เราเลือกก็คือ หูหนวกยังดีกว่า เพราะเรายังเห็นเพื่อนๆเห็นพัฒนาการเห็นวิธีการ หูหนวกจริงแต่ให้เทียบรู้เข้าใจว่ามันไม่ควรทั้งคู่ ดังนั้น การมองการรับรู้ด้วยการมองเขาให้ 75% การกินลิ้มรสเปรี้ยวหวานมันเค็ม เขาให้แค่ 7% ดมจมูก เอ้ยกลิ่นเหม็นหอมเขาให้ 5% 4-5% สัมผัสลมแรงมาปะทะ เขาให้แค่ 4% นะครับ ได้ยินก็ประมาณ 8-9% ดังนั้นนะครับดังนั้นเขาให้การรับรู้การเรียนรู้ มากที่สุดก็คือการมอง นะครับเวลา ขับมอไซค์เวลาเดินทางไปไหนไปไหนมีแรงมาปะทะลมมาปะทะหรือเรามองอะไรเนี่ยเกี่ยวกับดวงตาสายตาเรานะครับ ก็ต้องมีการป้องกันทุกคนบอกก่อนทุกคนนะครับ มีสิทธิ์กันทุกคน เพราะว่านี้คือตัวชี้วัดก็คืออายุเยอะๆมีสิทธิ์โอกาสมากๆเลยครับ ครูเนี่ยอายุเยอะ นะร่างกายสายตาเนี่ยมันก็เสื่อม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  นะเป็นต้อลม ต้อกระจก ต้อหินมองพร่าเห็นไหม คนอายุเยอะๆเขาจะใส่แว่น เพราะอะไรเพื่อที่จะปรับสายตา ดังนั้นอายุเท่าไหร่40แน่นอน45 50 60เริ่มเสื่อมละเสื่อมเสื่อมเสื่อมหมดดังนั้น เราอายุน้อยๆอยู่ เราต้องเรียนรู้เราต้องเข้าใจบริบทเราต้องรักษาดวงตาเราให้มันยาวนานยิ่งขึ้นโอเคนะครับจบนะครับ ดังนั้น ถ้าให้ดีขึ้น ให้เข้าใจกับสายอาชีพขึ้น เราก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอันนี้คือสุดยอด ของการเรียนรู้ ทำความเข้าใจแล้วก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพ นะครับถามว่ามารู้ตอนแก่อายุเยอะ เปล่าประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์อะไร โอเคนะครับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้เข้าใจนะครับบริบท ของการมองการใช้หน้ากาก นะครับไอ้ที่ว่าคือการมองก็คือแสงนะครับแสงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แสงมีประโยชน์อย่างยิ่ง แต่เราเอาแสงนั้นมาใช้ประโยชน์ยังไง นะครับในทาง วิทยาศาสตร์เคมีแสงมันเป็นกราฟเลย แสงที่เราได้รับประโยชน์ก็คือ เช้าๆนะแสง UV นะครับนะเช้าๆอากาศอุ่นๆนะครับก็ร่างกายเราไปโดนไปปะทะนะครับก็คือแสงนี่คือคล้ายๆวิตามินนะวิตามินเสริมร่างกายเราไปปรุงแต่งให้มันดียิ่งขึ้นนะเขาเรียกว่าแสง UV อัลตราไวโอเลต นะครับ นะแล้วก็อันนี้เราไม่เห็นนะครับเราเห็นแต่รูปลักษณ์แสงเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแสงที่เป็นอันตรายก็คือ เป็นแสงอินฟราเรด นะก็คือแสงที่เราเชื่อมนี่แหละ นะครับ นะก็คือมากระทำมากเข้ามากเข้ามันก็เป็นผลเสียกับร่างกายของเรา โอเคนะครับอันนี้ก็มาคุยมาอธิบายมาทำความเข้าใจให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นว่า นะประโยชน์นะโทษนะเราจะเอาไปใช้เราจะเอาไปให้เกิดประโยชน์แบบไหนยังไงนะครับเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ เราจะใช้ยังไงอันนี้ก็ใส่ควบคู่ไว้นี้นะครับถ้าทำงานเป็นอาชีพนะครับก็มีตัวกรองด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวกรองอากาศได้ดีมากนะครับไอ้แมสของเราอ่ะมันแค่น้อยเองแต่แทบจะไม่มีประโยชน์แต่อันนี้คือประโยชน์นะครับกรองไปด้วย หน้ากากมองไปด้วย นะครับท้ายดีก็ มีตัว เอาอากาศข้างนอก มาหมุนเขาเรียกว่า air flow นะครับก็คือ มีอากาศคล้ายๆถังออกซิเจนนะครับ อันนี้ก็มาคุยมาเราเข้าใจ นะครับมันเป็นผลดี นะครับมันเป็นอะไรที่ต่อยอดได้มันเป็นอะไรที่สร้างมูลค่าได้กับร่างกายของเรานะครับโอเคนะครับมีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีครูก็ขอขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ